สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกขอแนะนำ InBack เติมเกม ถูกทะลุมิติ มีให้เลือกเติมหลากหลายเกม โดยเฉพาะเกม DDTank Origin แพ็คใหญ่ 3,700 บาท จ่ายเพียง 2,600 บาท และแพ็กเกจเสริมสัญญาราชาระเบิดที่บวก status อย่างโหด แต่ราคาน่ารัก เติมถูกปลอดภัย ต้องร้าน InBack เติมเกม ถูกทะลุมิติ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สนใจเติมคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกม DDTank Origin อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ มือใหม่ทั้งหลายหรือมือเก่าที่ยังไม่ทราบนะครับ ย้ำนะที่ยังไม่ทราบเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับเพื่อนๆนะ นี่เลยสัตว์เลี้ยงของเราเวลาเราได้มานะ เราต้องล้างสถานะดูนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าผมไม่ล็อกนะ 5 ดาวใช้ทีละ 50 แต่เนี่ย ATK ผมสวยมากๆ ผมเลยจำเป็นต้องล็อกไว้นะครับ ดังนั้นใช้ 200 แล้วถ้าผมเสียดาย HP อ่ะ ผมต้องล็อกอีก ผมต้องใช้ 600 โอ้แล้วลงมิติกี่รอบครับเพื่อนๆถึงจะได้มานะ ถ้าแบบคนไม่เติมนะ ขนาดผมเติมบ้างนะครับ ผมยังรู้สึกว่าท้อเลยนะครับเพื่อนๆนะ แต่ผมจะมีวิธีลัดถ้าเพื่อนๆได้ 4 ดาวมานะครับ แล้วก็กดเปิดใช้ไปแล้วนะครับ เปิดสมุดภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเช่นของผมสมุดภาพผมก็นี่ครับผมเปิดหมดแล้วนะครับ พวก4ดาวทั้งหลายนะครับ แต่เหลือกูรู3ดาวเนี่ยผมยังไม่มีนะ <laughs> แปลกเหมือนกันมี4ดาว3ดาวไม่มีนะ ดังนั้นผมจะมาบอกวิธีการหานี่เลย เม็ดล้างค่าเติบโตนะครับ เม็ดล้างค่าเติบโตในส่วนตรงนี้นะครับ ก็หาได้จากการปล่อยสัตว์เลี้ยงของเรานะครับเพื่อนๆนะ ปล่อยเลยเหรอได้เพื่อนๆหลายคนเสียดายไหมมันก็ต้องเสียดายแต่ถ้าเราไม่ใช้นะเพื่อนๆนะมีไว้ก็ไร้ประโยชน์นะครับ ดังนั้นปล่อยเถอะ เพราะว่าผมใช้แค่ไก่เนี่ยครับ แล้วก็ต้นอ่อนนะครับ2ตัวเท่านั้นที่ผมสลับใช้อยู่บ่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้มี5ดาวแล้วก็เลยใช้ไก่ยาวๆนะครับ แต่ต้นอ่อนก็ไว้ลงพวกมิตินักรบพวกนี้นะครับเพื่อนๆนะ มันจำเป็นต้องใช้ แต่กูรูเนี่ย ผมแทบจะไม่จำเป็นต้องใช้นะเพื่อนๆนะ ดังนั้นวันนี้มาเลยครับ เข้าเรื่องกันเลย เม็ดล้างค่าเติบโต ผมจะมาปล่อยกูรู4ดาวนะครับ ต้อง4ดาวและ5ดาวเท่านั้นถึงจะได้เม็ดล้างนะครับ ปล่อยแบบนี้เลยครับเพื่อนๆกดลบเลยนะ กดลบเลยจำไว้นะเพื่อนๆนะ328 เม็ดนะครับ ตอนนี้ผมมี ผมกดลบเลยนะครับเพื่อนๆนะ อย่าไปเสียดายมัน ผมเปิดสมุดภาพแล้ว ผมไม่ใช้ ผมก็ลบครับ ยืนยันนะครับ ตึ้ง นี่ โอ้โห เหลืออยู่2ตัวแล้วนะครับ แล้วมาดูนี่ผมมี 478 เม็ด ก็เท่ากับเพิ่มมา 150 เม็ด 4 ดาว 1 ตัวเท่ากับ 150 เม็ด ส่วน 5 ดาว ใครมีเยอะลองเทสให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับเพื่อนๆนะ ผมมีตัวเดียวนะ <laughs> ผมปล่อยไม่ได้นะเพื่อนๆนะ โอเค ยังไงก็มีเคล็ดลับดีๆแบบนี้ผมจะมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ ผมไม่กักผมไม่ห่วงอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็กดติดตามผมเยอะๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ